สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับครูน้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูน้ำจะมาแนะนำสื่อกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ชุดที่ 2 ค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าในชุดสื่อนี้มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สื่อกิจกรรมชุดที่ 2 ชิ้นที่ 1 นะคะ มีชื่อว่าคีบปอมปอมวางบนไอศกรีมค่ะ อุปกรณ์นะคะ เรามีคีมคีบนะคะ มีแผ่นภาพไอศกรีมค่ะ จะเป็นจำนวนตัวเลข 1-6 นะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเรนโบว์ค่ะ เป็นสายรุ้งนะคะ แล้วก็มีปอมปอมนะคะ สื่อกิจกรรมชุดที่ 2 ชิ้นที่ 2 นะคะ มีชื่อว่า หมุนฝาขวดแมงมุมค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ ฐานขาแมงมุมค่ะ แล้วก็มีฝาขวดหน้าแมงมุมนะคะ สื่อกิจกรรมชุดที่ 2 ชิ้นที่ 3 นะคะ ชื่อว่าต่อจิ๊กซอว์ค่ะ คุณครูมีจิ๊กซอว์นะคะ เป็นรูปๆนะคะ รูปละ 4 ชิ้นนะคะ ฐานวางจิ๊กซอว์ค่ะ สื่อกิจกรรมชุดที่ 2 ชิ้นที่ 4 นะคะ มีชื่อว่า ปั้นแป้งโด วางตามตัวอักษรค่ะ อุปกรณ์นะคะ คุณครูก็จะมีฐานปั้นแป้งโดนะคะ เอามาจากที่ฐานวางจิ๊กซอว์เลยนะคะ มี 2 อันนะคะ แล้วก็มีแป้งโดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ที่คุณครูแนะนำสื่อแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการทำในคลิปต่อไปเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ